อ๋อดูสิ ป้ายรั้วอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด มีแต่ป้ายประกาศขายหมู่บ้านจัดสรรเต็มไปหมดเลย โอ้ ว้าว ดูบันไดสิ ว้าว ว้าว โอ้ ที่สุดยอดคือตรงนี้แหละ มันอะไรของมันกันเนี้ยโอ้ย มีเล่นระดับด้วย โอ้โห จากนั้นก็ต้องมาขึ้นสะพานลอยนี้นี่เอง ไหนลองดูสิเป็นไง ไม่โอเค แคบเกินไป เนี่ยปัญหาของฟุตบาทบ้านเรา จะหลบแนวท่อก็ยาก ว้าว รถค่อนข้างจะขับกันเร็ว แต่บางช่วงก็จะมีรถจอดสองข้างทาง มีคนลงจากรถ ว้าว ว้าว งู ลืมเปลี่ยนเกียร์ <laughs> ว้าว โอ้สะพานนี้ เป็นอะไรที่ต้องหลบเลี่ยงจริง ดูดิ สวัสดีครับ ว้าว ยังดีนะ เป็น จักรยานแบบลุยได้ บ้านเราคนขับรถบางทีเขาแซงไปก็ไม่ค่อยระวัง บ้านเราคนขับรถบางทีเขาแซงไปก็ไม่ค่อยระวัง บางช่วงต้องระวังมอเตอร์ไซค์ ย้อนศรมา แบบนี้ เนี่ยต้องระวังมอเตอร์ไซค์มุด ว้าว โอ้ตรงนี้รถติด โอ้ โอ้ โอ้น่ากลัวว่ะ เขาไม่กลัวรถพุ่งทะลุเข้าไปในบ้านยังไงไม่รู้ มีรถย้อนศรนะอีก ตรงนี้จะเป็นโรงเรียนพระแม่สกลสงเคราะห์ จะเป็นโรงเรียนคาทอลิก อาคารทรงจีนสวย นี่กับเทียนอันเหมิน คืออะไรอ่ะ อ๋อวัดบรมราชากาญจนาภิเษก อนุสรณ์ อ๋อใช่ Wat Leng Nei Yi 2 ว้าว โอ้โหว้าว โอ้ อืม